ข้าพเจ้า ขออาราธนา พระบารมีสามสิบทัศ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทราย ในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะ พระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู ขอได้ส่งพลังมายังตัวข้าพเจ้า จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า หายจากโรคภัยทั้งหลาย และสัพพเคราะห์ทั้งหลาย ในกายข้าพเจ้า จงสูญไปสิ้นไปด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้า ประสบความสุขความเจริญ และประสบความสำเร็จ ตามที่ข้าพเจ้าปรารถนา ทุกประการ ดังต่อไปนี้ ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้ชนะต่ออุปสรรค และมารทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากความไม่มี และความไม่มีจงอย่าได้บังเกิดกับข้าพเจ้าต่อไป ขอให้การประกอบอาชีพของข้าพเจ้า ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าต่อไป ขอให้ข้าพเจ้า สมบูรณ์ พร้อมด้วยอำนาจ และตบะเดชสมบัติ ธนสารสมบัติ และบริวารสมบัติ หากข้าพเจ้า ยังไม่ถึงซึ่งนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้า ได้ไปเกิดในตระกูลที่ดี เป็นผู้มีธรรมะบริสุทธิ์ สมบูรณ์พูนสุขทุกประการเทอญ